ครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ก็ว่าสิกินข้าวงายก็ถ่าคู่กรณีอยู่ครับ คู่กรณีก็ร่วมด้วยช่วยกันจะมีอยู่สองคนนี่ล่ะ ถ่าน้าปอ น้ำลายเหี่ยหยดๆ หลายรอบแล้วนี่ ถ่ากินข้าวงาย มื้อเช้าเพิ่นโทรมาหาว่าเพิ่นไปขายของในวง เพิ่นว่า อ้ายจะเอาเนื้องัวบ่ ว่าซั่น งามๆ ว่าซั่น เอามาลองมึง ว่าซั่นดอก ก็เว้ากันว่าสิมากินนำกัน ลาวก็เอารถเอาสัมภาระลาวไปเก็บไปเมี้ยน แล้วลาวก็จั่งสิได้ออกมาซั่นนี่ ก็เลยถ่า ว่าสิซอยจุ๊ครับ ตามสูตร พริกผงครับ ข้าวคั่ว โอ้ ส่ำนี้ก็แสบดากเลยพี่น้อง อันนี้ข้าวคั่ว อันกระปุกปั่นครับ เตรียมไว้ถ่ามันโลดเด้อนี่ พริก อันนี้ ตูมไทย ตูมฝรั่งหยังของเขานะ อยู่ในนี่นะ ผมเก็บมาเตรียมไว้ตั้งมื้อเช้านี่ โอ้ย หลายๆ พี่น้อง อ่านมาเด้ ใส่ก่อนซะบ่ ถ่าอยู่ครับ ถ่า ไปที่ลงของมึงก็อย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยครับ ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวก็จะเป็น EP ที่ 2 ตอนกินครับ ก็เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับ ครับ สวัสดีครับ